สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พาทุกคนมาดูดอกไม้สวยๆที่หน้าบ้านนะคะ สวยงามมากๆเลยจ้า ปลูกปกคลุมหน้าดินนะคะ มีทิวลิปด้วยค่ะ สวยงาม สวยงามมากๆเลย ทิวลิปสวยงาม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ อรวีแม่บ้านอเมริกา ขอบคุณมากมายที่ทุกคนมาเป็นกำลังใจให้และยินดีต้อนรับสำหรับท่านผู้ชมที่เพิ่งเข้ามารับชมเป็นคลิปแรก ถ้ายังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ วันนี้พี่หนิงจะมาคุยแบบเรื่องราวสบายๆเลยนะ ให้กับทุกคนได้รับฟังแบบเรื่องราวหยิกๆหยอกๆนะหยอกกันเล่นนะทุกคน <laughs> วันนี้จะเอาคลิปแบบสบายๆให้ทุกคนได้ขำๆกันบ้างนะพี่หนิงจะเล่าเรื่องราวปัญหาสองคนผัวเมียบนเตียงนะคะ ของเมียฝรั่งนะคะ กับสามีฝรั่งนะทุกคนนะคะ เมียเมียฝรั่งท่านหนึ่งนะแบบเขาเล่าให้พี่หนิงฟังพี่หนิงก็อดขำไม่ได้นะคุณผู้ชม บอกว่าพี่หนิงพี่หนิงโอ้พี่หนิงบอกว่าทำไม <laughs> วันนี้พี่หนิงจะพูดคลิปตลกตลกให้ฟังนะเป็นเรื่องราวของของฝรั่งกับเมียบนเตียงและเรื่องราวบนเตียงนะทุกคนแต่ก็ไม่ได้หยาบโลนอะไรนะเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังแบบขำๆเนาะพี่หนิงพี่หนิง น้องเขาบอกว่าพี่หนิงอย่ากินเด็ดขาดนะของชนิดนี้ถ้าพี่หนิงกินนะนะเดี๋ยวพี่หนิงจะ <laughs> พี่หนิงจะแบบว่าเหม็นเลยนะเวลาเวลาพี่หนิงจะนอนกับสามียุ่งกับสามีนี่ไม่ได้เลยนะห้ามกินเลย <laughs> พี่หนิงเลยบอกว่าอะไรอะไรเดี๋ยวบอกหน่อยสิพี่หนิงไม่รู้นะนี่แบบพี่หนิงจริงๆนะพี่หนิงห้ามกินหน่อไม้ฝรั่งนะกินแล้วมันเหม็นนะพี่หนิง <laughs> บอกว่าเนี่ยกินไม่ได้นอนกับสามีไม่ได้เลยนะสามีบอกว่าทำไมคุณไปกินอะไรมาทำไมมันเหม็นแบบนี้ พี่หนิงเลยบอกว่าโอ๊ยไม่จริงหรอกไม่จริงไม่จริงไม่ต้องมาอำพี่หนิงเลยบอกพี่หนิงกินมาตลอดชีวิตยังไม่เคยมีปัญหาเลยเลยว่าแบบนี้น้องก็ขำใหญ่เลยเอาจริงๆนะพี่หนิงว่าอย่างนี้แหละพี่หนิงว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับกินผักกินอะไรหรอกมั้งเอาจริงๆพี่อย่าไปกินอย่าไปกินเถอะนะหนูพูดไม่ได้พูดเล่นนะนี่หนูพูดจริงๆหนูมีปัญหากับแฟนพี่หนิงบอกว่าเอาจริงเหรอพี่ก็นึกว่าขำพี่ก็นึกว่าเรื่องขำๆนะพี่ว่าเอาจริงๆพี่หนิงไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ยพี่หนิงก็บอกว่าอ้าวเอ่อพี่หนิงไม่มีปัญหานะเพราะว่าพี่หนิงอ่ะมีข้อตกลงกับคุณสามีนะว่าก่อนจะมีอะไรกันเนี่ยคุณต้องบอกฉันแล้วก็คุณต้องทำความสะอาดตัวเองถ้าถ้าไม่อาบน้ำเนี่ย ทำการบ้านไม่ได้พี่หนิงบอกว่าพี่หนิงไม่ชอบทำการบ้านแบบสกปรกสกปรก พี่หนิงบอกคุณสามีว่าอ้าวจริงๆต้องบอกล่วงหน้าต้องเตรียมตัวฉันต้องเตรียมตัวแล้วก็คุณก็ต้องอาบน้ำด้วยถ้าไม่ถ้ากลิ่นตัวไม่หอมนี่อย่ามาเข้าใกล้เด็ดขาดนอนหันหลังให้กันเลย พี่หนิงบอกคุณพ่อบ้านแบบนี้นะพี่หนิงก็เล่าให้น้องก็ฟังขำกันใหญ่เลยคุณผู้ชมนะปัญหาปัญหาเล็กๆน้อยๆของเมียฝรั่งนะบอกว่าสามีหนูนะไม่รู้เป็นไรพี่หนิงว่าอย่างนี้เลยถ้าหนูกินผัดหน่อไม้ฝรั่งเมื่อไหร่นี่บ่นหนูตลอดเลยว่าอย่างนี้แหละพี่หนิงอ้าวตายแล้วเรื่องราวหน่อไม้ฝรั่งเป็นเหตุกับชีวิตคู่แท้ๆเลยบอกว่าพี่สามีเกือบขอหนูเลิกแล้วหนูไปทำอะไรมาทำไมหนูเหม็นแบบนี้ พี่หนิงก็เลยบอกว่าโอ๊ยตายแล้วพี่หนิงก็ขำนะพี่หนิงเออเดี๋ยววันนี้พี่หนิงจะทำคลิปแบบขำๆมาฝากทุกคนหน่อยให้ทุกคนจะได้ไม่เครียดเนาะก็จริงมันไม่ได้มีเรื่องราวอะไรมากมายชีวิตคู่นะมันก็ต้องขำๆกันไปนะแล้วมีอีกเรื่องหนึ่งนะทุกคน พอเรามาพูดถึงเรื่องนี้แล้วพี่หนิงก็จะเลยพูดถึงเรื่องความสะอาดเนาะพี่หนิงเองเนี่ยเป็นคนที่ รักษาความสะอาดตัวเองมากๆนะให้ความสำคัญมากๆนะทุกคนทุกคนต้องรู้ว่ามาอยู่ในต่างประเทศเนี่ย ที่ต่างประเทศเนี่ยห้องน้ำเขาจะไม่มี สายฉีดก้นนะเหมือนที่บ้านเราใช่ไหมคะไม่ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือ เป็นห้องน้ำสาธารณะตามห้างตาม ที่ไหนที่เขามีห้องน้ำเนี่ยเขาจะไม่มีสายยางฉีดก้นเหมือนบ้านเราเนาะแล้วทีนี้ พี่หนิงเองเนี่ย เป็นคนที่ติดกระดาษเปียกตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเนาะพี่หนิงก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเพราะว่าพี่หนิงจะซื้อกระดาษเปียกเนี่ยมาไว้เป็นห่อใหญ่ๆแบบนี้เลยมีมีห่อหลายๆบางทีซื้อมาทีสี่ห่อห้าห่อแบบใช้อ่าแล้วก็ไม่เคยให้ขาดบ้านหรือว่าแล้วก็มีห่อเล็กๆนะทุกคนที่ไว้สำหรับพกพาเนี่ยติดไว้ตลอดแล้วก็พี่หนิงก็ต้องบอกคุณพ่อบ้านแต่ก่อนคุณพ่อบ้านไม่เคยใช้ฝรั่งเขาไม่เคยใช้เนาะพี่หนิงก็ต้องให้คุณพ่อบ้านเนี่ยพกติดตัวไปด้วยนะเป็นซองเป็นแผ่นเล็กๆนะให้เขาพกติดตัวเขามีเสื้อแจ็คเก็ตใช่ไหมต้องให้เขาใส่บอกเขาว่าถ้าคุณฉี่แบบมันก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะผู้ชายเขาก็ห้องน้ำยืนฉี่เนาะถ้าฉี่แล้วมาเช็ดก็คงจะอายเพื่อนเนาะแต่ว่าพี่หนิงว่าถ้าคุณทำหนักเนี่ยคุณจะต้องใช้กระดาษเปียกทุกครั้งนะพี่หนิงบอกแบบนี้เลยนะทุกคนจนคุณพ่อบ้านชินแล้วตอนเนี้ย ห้องน้ำในบ้านเนี่ยพี่หนิงต้องมีกระดาษเปียกเป็นกล่องเนาะ แม่ห้องน้ำทั้งข้างบนเอ่อข้างบนสองห้องข้างล่างห้องหนึ่งเนี่ยคือแขกไปใครมาเนี่ยก็ได้ใช้หมดเลยนะจะไม่ใช้เฉพาะกระดาษทิชชู่กระดาษชำระนะทุกคนก็จะมีกระดาษเอ่อกระดาษเปียกเนี่ยเป็นกล่องเลยนะคะเอ่อไว้ทุกห้องเลยก็จะเป็นแบบนี้นะคะพี่หนิงก็เอ่อ คือเรื่องเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนเนาะแต่ฝรั่งเขาไม่ได้มายแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะพี่หนิงก็มีความรู้สึกว่ามันไม่สบายเนื้อสบายตัวเนาะทุกคนเวลาเราเข้าห้องน้ำถ้าเรา เช็ดแต่ทิชชู่มีความเราก็มีความรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสะอาดเนาะ เราก็เลยต้องมีกระดาษเปียกเป็นตัวช่วยตลอดนะคะก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาอะไรแต่ก่อนคุณพ่อบ้านไม่เคยใช้กระดาษเปียกก็ต้องหันมาใช้กระดาษเปียกเพราะว่าพี่หนิงนี่บอกนะคะแล้วที่สำคัญนะบอกว่า เพื่อนน้องน้องเขาที่ที่มาคุยกันเรื่องเรื่องกินหน่อไม้ไอ้เนี่ยเครื่องกินหน่อผัดหน่อไม้ฝรั่งเนี่ย <laughs> asparagus เนี่ยเขาบอกว่าห้ามกินเด็ดขาดหนูไม่ได้พูดเล่นนะพี่หนิงพี่หนิงห้ามกินพี่หนิงบอกว่าเออไม่เป็นไรพี่หนิงก็ไม่ค่อยชอบกินอยู่แล้วแหละพี่หนิงเลยว่าแบบนี้ กันแล้วพี่หนิงเป็นคนที่อย่างสตออะไรเงี้ยพี่หนิงก็เป็นคนที่กินสตอไม่ค่อยเก่งทุกคนนะคะพี่หนิงซื้อมาบางทีซื้อมาเนี่ยสามสี่แพ็คที่เขามีเป็นแพ็คแพ็คไว้ซื้อมาติดตู้ไว้นะแบบบางทีซื้อมาจนลืมลืมกินก็มีคุณผู้ชมนะคะแต่พี่หนิงชอบทานชะอมนะคะที่กลิ่นแรงๆก็จะมีชะอมนะชอบกินนะแต่ว่าสตออะไรพวกนี้ก็ไม่ค่อยของคืนๆขมๆเลยนี่มันไม่ค่อยกิน <laughs> ก็เลยคิดว่าเออมันคงเขาก็คงดีเนาะไม่มีปัญหาอะไรอะไรอย่างเงี้ยแหละพี่หนิงก็คุยกับน้องเขาน้องบอกว่าเนี่ยพี่หนิงจริงๆนะเนี่ย ฝรั่งบางคนเนี่ยเขาก็ติดเนาะเขาจะไม่ค่อยชอบอาบน้ำบ่อยเนาะคุณผู้ชมเนาะเขาก็บางทีอาบน้ำเช้าเรากลับไปทำงานกลับมาจากทำงานที่ก็ไม่อาบเพราะอากาศมันหนาวเนาะแต่ว่าตั้งแต่ คุณสามีเนี่ยแต่งงานกับพี่หนิงเนี่ย <laughs> พี่หนิงบอกเลยนะว่าถ้าคุณไม่อาบน้ำไม่ว่านะแต่ว่าถ้าคุณจะมามีอะไรกันเนี่ยคุณต้องอาบน้ำเพราะว่าถ้าไม่อาบน้ำนี่ไม่มีโอกาสเลย <laughs> วันนี้พี่หนิงขอพูดเรื่องนี้เรื่องแบบตลกตลกให้ทุกคนฟังแต่มันเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องเจอไงเพราะฝรั่งบางคนเขาก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยพี่หนิงรับไม่ได้บางที เอ่อถ้าไม่อาบน้ำแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าอารมณ์เราไม่สุนทรีเราไม่มีความรู้สึกว่ามันไม่ smooth มันไม่มันไม่ได้กลิ่นกายทุกคนมันได้แต่กลิ่นเหงื่อเราไม่ชอบไงเราแบบว่าฝรั่งเขาไม่ค่อยถือใช่ไหมแต่ว่าเราเป็นคนไทยเราถือเพราะฉะนั้นอะไรที่เราสามารถเปลี่ยนแปลงเขาได้ในทางที่ดีเราก็เปลี่ยนแปลงคุณสามีไม่ใช่ว่าจะยอมเขาไปหมดทุกอย่างไม่ใช่บอกว่ายอมยอมยอมเขาเป็นทุกอย่างเหม็นแค่ไหนก็ปล่อยให้เขามายุ่งด้วยมานอนด้วยเลยมึงไม่เอาไม่เอาไม่เอาแบบนี้นะห้ามเด็ดขาดห้ามห้ามห้ามนะผู้หญิงเราต้องรักษาความสะอาดนะเพราะว่า ถ้าเรามีปัญหาเรื่องกับมดลูกเรื่องอะไรเราเนี่ยมันเป็นสิ่งที่อันตรายกับเราเองอย่างเป็นมะเร็งปากมดลูกมันก็อยู่ที่ว่าดูแลความสะอาดไม่ไม่ดีพอมันก็มีสาเหตุมันก็อาจจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งเหมือนกันเพราะฉะนั้นนะทุกคนต้องดูแลนะดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะดูแล อ่าอย่าให้มีกลิ่นกายอย่าให้มันมีกลิ่นตัวอะไรอย่างเงี้ยเนาะพี่หนิงนึกถึงน้องคำพูดน้องพี่หนิงก็เลยว่าพี่หนิงทำคลิปเล่นๆขำๆคุยกับทุกคนก่อนวันนี้เนาะไม่มีอะไรนะวันนี้นะเอาสั้นๆนะทุกคน เอาไม่ว่ากันนะมันก็มี moment นี้นะทุกคนมี moment ที่แบบเออมันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะชีวิตคู่มันก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่ามันก็พี่หนิงก็ไม่ได้พูดอะไรที่เกินเลยไปมันก็แบบพูดในสไตล์ของพี่เลยพี่ก็พูดได้แค่นี้แหละ <laughs> ถ้าลึกกว่านั้นพี่ก็ไม่กล้าพูด น้องเขาบอกว่าน้องเขาแซวพี่บอกว่าโอ๊ยบอกว่าโอ๊ยไม่เชื่อหรอกว่าพี่หนิงจะแบบไม่กล้าพูดเรื่องเรื่องแบบเรื่องแบบลามกลามกพี่หนิงไม่ค่อยกล้าจริงๆนะพี่หนิงขี้อายเรื่องพวกนี้นะเออแต่ว่าเออแต่ว่าพอถึงเวลาแล้วเราก็มันก็ไหลลื่นไปเองมันเป็นธรรมชาติเนาะการใช้ชีวิตคู่มันก็เป็นเรื่องธรรมดาอะไรเงี้ยมันก็มีอยู่แล้วเรื่องพวกนี้นะเราไม่ถือว่าเป็นเรื่องสกปรกนะมันเป็นเรื่องอ่าสานสัมพันธ์กันนะสามีภรรยานะคะคนเรามันก็ต้องอ่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญอยู่แล้วในชีวิตเนาะถ้าไม่มีเรื่องนี้สิเป็นเรื่องที่ใช้ไม่ได้เลยจริงๆนะสำหรับชีวิตคู่จริงไหมคะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนวันนี้ก็พาทุกคนคุยแบบสนุกสนุกไม่ต้องไปซีเรียสอะไรนะคะอย่าลืมกดติดตามนะคะแล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปต่อไปของแม่บ้านอเมริกาด้วยนะคะเรามาคุยกันมาแชร์แบ่งปันเรื่องราวกันแบบนี้โอ้ยอดขำตัวเองไม่ได้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า อดขำตัวเองไม่ได้ทุกคนบ๊ายบาย